ยิ่งให้ก็ยิ่งได้นั้นจริงหรือ แน่นอนค่ะ ในวันที่คุณบอกว่าก็ฉันไม่มีจะให้อ่ะฉันอยากจะให้แต่ฉันไม่มีจะให้แค่เนี้ยฉันยังไม่พอมีพอกินเลย ฉันยิ่งขาดอยู่ฉันก็ต้องการมากกว่าที่จะให้ไม่จริงหรอกค่ะคนทุกคนสามารถที่จะให้ได้ให้อะไรบ้างล่ะคะให้ความรู้สึกดีๆกับโลกใบนี้ให้รอยยิ้มค่ะให้ความสุขกับคนรอบข้างโดยที่คุณไม่เกรี้ยวกราดใครไงคะโดยที่คุณไม่ตำหนิโดยที่คุณไม่ด่าทอใครแม้กระทั่งตัวคุณเองค่ะ ให้คุณเลิกคิดตำหนิตัวเองเพราะถ้าหากคุณเริ่มจากการที่คุณรักตัวเองเป็นแล้วก็ คุณจะมองไม่เห็นเลยค่ะว่าสิ่งแย่ๆในโลกใบนี้มันมีจริง เพราะถ้าหากคุณมองตัวเองดีแล้ว คุณก็คงไม่อยากที่จะให้ใครเขาได้รับสิ่งแย่ๆเหมือนกันใช่ไหมคะในเมื่อตัวเราเองเรายังต้องการความรักเลย เรายังต้องการแรงปรารถนาที่ให้ใครต่อใครเขามาชื่นชมเราแต่การที่อยู่ดีๆเราจะทำให้เขาชื่นชมเราเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้เราต้องส่งออกไปก่อนค่ะเราต้องส่งต่อไปก่อน สิ่งที่เรามีอยู่ในตัวเรานี่แหละค่ะความสุข ชีวิตที่สดใสรอยยิ้ม ไม่ดราม่า ทำให้คนอื่นเขามีความสุขแล้วคุณจะได้รับความสุขนั้นกลับมาค่ะคุณอาจจะไม่ได้ส่งต่อเป็นตัวเงินแต่คุณส่งต่อสิ่งดีๆในตัวคุณไงคะ แค่พลังงานที่คุณมีความสุขที่คุณมีนี่แหละค่ะคุณสามารถที่จะส่งต่อไปสู่โลกกว้างได้อย่างแน่นอนนะคะเพราะการให้มันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นเงินทองอย่างเดียวค่ะ แค่ให้ความรู้สึกดีๆให้ความคิดดีๆให้แนะแนวทางวิธีการใช้ชีวิตให้คนอื่น เพราะว่าคนที่เขาแย่กว่าเรามันมีค่ะคนที่เขาเจอปัญหาชีวิตแต่เขาไม่มีทางออกมันยังมีอยู่ไงคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีนี่แหละค่ะส่งต่อออกไปค่ะแต่ถ้าหากคุณคิดว่าสิ่งที่ฉันมีฉันยังคิดแย่อยู่เลยคิดลบอยู่เลย ปรับเลยคะ ฝึกอยู่กับตัวเองค่ะฝึกทำสมาธิ โดยการที่นั่งนิ่งๆก็ได้ค่ะไม่ต้องคิดอะไร ดูแค่ลมหายใจของตัวเองแล้วคุณก็จะเริ่มมีสติมากขึ้นไงคะคุณก็จะเริ่มมีสมาธิกับตัวเองมากขึ้น คุณก็จะมองเห็นค่ะว่าตัวเรามีดีอะไรตัวเรามีข้อบกพร่องอะไร ส่วนไหนที่มันบกพร่องเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะในเมื่อเรายอมรับตัวเองได้แล้วการที่เราจะส่งต่อการที่เราจะบอกที่จะแบ่งปันให้คนอื่นมันไม่ยากอีกต่อไปค่ะเพราะฉะนั้นให้คุณรู้ไว้ว่าสิ่งดีๆเริ่มต้นได้ที่ตัวเราเองค่ะ อย่าไปคาดหวังอะไรกับใครว่าเขาจะต้องมาเปลี่ยนเพราะเราแต่ให้ตัวเราเนี่ยค่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนแล้วสภาพแวดล้อมของคุณมันก็จะเปลี่ยนตามคุณนั่นแหละค่ะ อย่าเชื่อในสิ่งที่นุ้ยพูด ถ้าหากคุณยังไม่ได้นำไปลงมือทำ ขอบคุณค่ะ ครูพี่นุ้ย OnlineMediaExpert บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ